ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากเรือไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไป <laughs> แมว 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 แมวใครอ่ะ น้อง น้องเป็นแมวใครอ่ะ <laughs> เป็นเจ้าของมีเจ้าของเลยนะ เพราะว่าเป็นแบบ มีปลอกคอ เดี๋ยวซันจะพาเดินไปที่ ป้อมพระสุเมรุนะครับ หรือว่าสวนสันติชัยปราการ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย <laughs> จากตรงจุดเนี้ยไปที่ ป้อมพระสุเมรุก็ประมาณ กิโลกว่า <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะเดินไปหรือเปล่า หรือว่าจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะ เพราะว่าพอดีว่าแบบมานั่งเล่นที่ เรือไฟฟ้าพอดีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือว่าจะแบบ แวะไปที่สวนสันติชัยปราการเนื่องจากว่า วันนี้เขาจะมีขายของที่สวนสันติด้วยนะ เราก็เลยว่าเดี๋ยวไปดูสักนิดนึงว่า เขาขายอะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้าง หรือว่าจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปดี โลครึ่งเลยนะ นี่คือเดินย้อนกลับมาจากท่าเรือเทเวศร์นะครับ อ๋อ มันต้องไปซอยนู้นทุกคน จริงๆเราสามารถที่จะ ชุมชน วัดนรนาถจริงๆเราสามารถลงก่อนได้หนึ่ง อันนี้นะ หนึ่งท่าเหมือนแบบ มันจะมีท่าเรือตึ๊ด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 อะไรเงี้ยเราลงก่อนหนึ่งท่า เพื่อที่จะเดินเข้าถนนใหญ่ไปตรงนั้นเลย ถ้าเราไปลงสุดซอย <laughs> สุดซอยสุด ท่าเรือสุดท้ายเลยเทเวศเลยเนี่ยมันก็จะ ต้องเดินย้อนกลับมาด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะ เดินไปป้อมพระสุเมรุ โลครึ่ง ก็แค่โลครึ่งนะ นี่ <laughs> ตอนนี้เสียงอาจจะแบบว่าแหบๆนิดหน่อยนะ ไปต่างจังหวัดมาแล้วเจอแดดร้อน3 วัน ครับมอเตอร์ไซค์เที่ยวแบบตากแดดวน3 วันปีนนู่นปีนนี่ ทำกิจกรรมกลางวันร้อนแดดเยอะมากเลยพอตกกลางคืนก็คือเปิดแอร์นอนเย็น ตากแอร์ทั้งคืน <laughs> พอกลับมาถึงกรุงเทพมหานครปุ๊บ เนี่ยเสียงเปลี่ยนเลย ก็คือ พยายาม <laughs> เหมือนร่างกายพยายามจะเป็นไข้นะ แต่ว่า คือเจ้าของบอกว่าไม่เป็นไม่เป็น ร่างกายก็แบบจะเป็นจะเป็น แต่ว่าเราบอกว่าไม่เป็นไม่เป็น <laughs> มันก็เลยยังไม่เป็น เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปทางนี้แหละทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าแยกอะไรไม่รู้อ๋อนี่ไง ตรงป้ายเดี๋ยวขอดูป้ายกัน อ๋อแยกเทเวศนั่นเองนะ แยกเทเวศเนี่ยมันต้องเดินตรงไปตรงนี้เพื่อที่จะไป ป้อมพระสุเมรุ คือเขาจัดงานอยู่ที่ป้อมพระสุเมรุไงสวนสันติชัยปราการ จริงๆมาช่องทางอื่นก็ได้นะแต่ว่า เผอิญว่าเราอะ นั่งเรือไฟฟ้าไงนั่งเรือไฟฟ้าเล่นนะ ก็เลยแบบมาทางนี้แหละนั่งเรือไฟฟ้าเล่นก่อน ชมบรรยากาศนั่งเรือไฟฟ้าก็สนุกสนุกนะมันแบบ เคลื่อนช้าๆเนิบๆสบายๆ เดี๋ยวลองเดินดู อันนี้คือเป็นการเดินจาก ท่าเรือเทเวศนะครับจากท่าเทเวศเรือไฟฟ้า อุ๊ย สายนี้ไปไหม อ๋อ ส่วนมากฉันก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเดินในกรุงเทพ เท่ามากเท่าไหร่แล้ว ก็มีวนอุ้ย คาเฟ่ คาเฟ่ แต่อันนี้ตลาดรวมยาง อ๋อ เดินไปเรื่อยๆตลาดรวมยาง ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณแบบ 4 โมงเย็นกว่าๆแล้วนะครับ 4 โมงจะครึ่งละ สาย วัดปากน้ำนนทบุรีสาย30ตะกร้าผ้าทอ ร้านขนมเหรอ ร้านก๋วยเตี๋ยว อ่ะไป เดินไปเรื่อยๆ <laughs> พาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ อ๋อทุกคนถ้าเราเดินไปไม่ไกลเนี้ย คิดว่าน่าจะถึงวัดอินนะ วัดอินที่มีพระองค์ใหญ่ๆอ่ะ เหมือนวัดอินเขาจะอยู่ ตรงสะพานพระราม 8พอดีเลย แต่ว่าเราต้องเดิน เราน่าจะต้องเดินไปอีกจากตรงแยกนี้เราต้องเดินต่อไปอีก โลครึ่ง1 กิโล 600 เมตร
ตัวเรือจะหมด เรือรอนาน
1 กิโล 600 เมตรเขามีอะไรบ้าง อุ้ย ด้านนี้แบบว่าสวยมาก เดี๋ยวให้ดูด้านนี้นะ ตอนนี้คือ สามเสนเฮ้ย ใช่เหรอ สามเสนปะนะ310,000เหรอ สายตามองไม่เห็นนะสายตาแบบว่าแย่มาก <laughs> สายตาแบบสั้นจัด สมัยเด็กก็จะมีคนบอกว่า สายตาสั้นก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแก่ไปมันก็ยาวคือมันไม่ใช่ไง <laughs> เพราะว่า คือ มันสายตาสั้นก็คือสั้นสายตายาวคือสายตายาวมันจะมาแบบว่าตอนแก่ปุ๊บสายตายาวมันจะมาพอดีไม่ได้ไง คนชอบบอกว่าเดี๋ยวสายตาสั้นพอแก่ไปเดี๋ยวสายตามันก็จะเริ่มยาวมันก็จะพอดีกันมันไม่ได้ ทุกคน อันนี้เราต้องเดินตรงต่อไปอีกนะ เนี่ย โอ้ เดินเราต้องเดินตรงไปอีกนะครับเพื่อที่จะไป สวนสันติชัยปราการนะครับจริงๆอ่ะ เขาเรียกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับไอ้นี่นะ ถนนข้าวสาร สมัยที่มาบ่อยๆอ่ะก็จะมีแบบว่าคนมาเยอะมากเลยนะนักท่องเที่ยวก็จะชอบมาเดินเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาจะเดินไปถนนข้าวสาร ตรงนี้ไปวัดอิน ไป ห้องสมุดของ อะไรอ่ะแบงค์ชาติปะ ห้องสมุดที่มันจะเป็นห้องสมุดแบบเงียบๆอ่ะ <laughs> โอ้โหเสียงดังจัด โอ้ เดินมาทางนี้ก็คือมีร้านอาหารมีอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคนฝั่งด้านนู้นก็ร้านอาหารหมดเลย ร้านอาหารร้านอาหารแล้วก็คือต่างชาติก็เยอะอยู่นะ นี่ก็เป็นพวกร้านขายของร้าน คาเฟ่อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาก็น่าจะมาอยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันเนาะ นักท่องเที่ยวน่าจะมาแบบ อยู่อาศัยพอสมควร เดี๋ยวเราเดินยาวไป เรื่อยๆมันก็จะอยู่ใกล้กับทาง ป้อมละ ตอนนี้คือสำนักงานเขตพระนครอันนี้น่าจะเขตพระนครแล้วเนี่ย สาขาบางลำพู อ๋อเราสามารถแบบเดินเล่นๆแล้วเราเดินไป ตรงนี้ได้นะถนนข้าวสารน่ะ แถวนี้แบบ นักท่องเที่ยวจะเยอะ กลางคืนอาจจะสวยก็ได้นะเนี่ย นะข้างในอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าโบราณโบราณเก่าๆสำนักงานเขตพระนคร เดี๋ยวเดินต่อ กรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพกรุงเทพ สามสิบหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ้ร้านกาแฟ คือ เป็นร้านแบบ อันนี้เป็นร้านกาแฟแบบน่ารักน่ารักเต็มเลยอะ คือมันเป็นแบบเมืองเหมือนแบบเมืองโบราณนะ <laughs> เป็นแบบว่าโบราณโบราณโบราณสมัยแบบว่าหนังยุคเก่าอ่ะ สามารถมาสร้างมาใช้พื้นที่แถวนี้ในการทำ ละครแบบยุคเก่าๆได้เลยนะเพราะว่าตึกก็ยังเป็นตึกโบราณตึกเก่าตึกอะไรเต็มเลย นะ แต่นั่นก็มี นู่น อุ้ยด้านในอ่ะเหมือนด้านในเขามีอะไรแบบเยอะแยะเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเดินต่อไปนะ ยาวๆไปดูว่า เขามีอะไรอีก เดินเล่นไปเลยเดินเล่นไปเลย อันนี้ก็คาเฟ่ คลองบางลำพูนะครับ เฮ้ยมีร้านอาหารด้วยนะ เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่คลองบางลำพู ไปเดิน แต่ว่าคลองบางลำพูน่าจะไม่ได้ใช้ในการ เดินทางทางเรือนะ อ่ะเดี๋ยว เดินมาถึงแถวนี้แล้ว น่าจะไม่ได้ไกลแล้วนะทุกคน เราจะเดินไป สวนสันติ นี่ถนนพระสุเมรุ เย้ เราต้องเดินเข้าฝั่งนี้แหละ โอ้ ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วก็เราก็เลี้ยวขวานะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ ป้อมพระสุเมรุนะครับแล้วก็สวน สันติชัยปราการเนาะมีร้านขายเสื้อผ้า ทางนี้จะดูเงียบๆเนาะดูแบบว่าเหมือน ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เหมือนเขาแบบว่าไม่ค่อยมี ร้านค้าร้านขายอะไรก็จะเป็นแบบเป็น feel บ้านพักบ้าน ชาวบ้านอาคารสำนักงานอะไรทั่วไปนู่นเห็นแล้วเห็นป้อมพระสุเมรุแล้ว ด้านหน้า ไปหาอะไรกินเขาบอกเหมือนแบบเหมือนว่าจะมี งานมีอะไรอยู่นะตรงนั้นนะ ไปหาของกินแถวนั้นแหละ แล้วค่อยกลับบ้าน กรมโรงงานอุตสาหกรรม แต่ลูก ร้านค้าเยอะเชียว นี่ ริมทาง นักท่องเที่ยวต่างชาติ เขาก็มาเดินเล่นแถวนี้นะเนาะคือมาเดินเล่นอันนี้มันเป็นแบบเมืองกลางเมือง อู้ อ๋ออันนี้มันเป็นแบบเหมือนแบบ คล้ายๆโรงมันน่าจะเป็นโรงแรมนะอันเนี้ย หลังเยอะมาก อืม ร้านสเต็ก โอ้ โหของกิน โอ้ตรงนู้นของกินก็เยอะ ร้านอาหารข้าวหวานเยอะแยะเลย เดี๋ยวขอเดินดูก่อน
አልፎ ማታ ልክ እንዳንተ በሌላ።
โอ้ นี่ทุกคนเราถึงแล้วเราถึงที่ป้อมพระสุเมรุนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็เป็นสวนสันติชัยปราการนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นแล้วก็น่าจะกลับแล้วละ <laughs> ประมาณนี้นะทุกคนอันนี้คือเราแค่แบบว่าพามาเดินดูบรรยากาศเฉยๆนะว่าการเดินจาก ตรงคลองผดุงกรุงเกษมมา ที่นี่เป็นยังไงบ้างนะ อ๋อ วัด นี่ไงถึงแล้วตลาดน้ำ ไม่ใช่ ป้อม ป้อมพระสุเมรุ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ป้อมพระสุเมรุนะครับนี่เลย ป้อมพระสุเมรุสร้างในรัชสมัยรัชกาลที่1เป็นป้อมก่ออิฐถือปูนทรงแปดเหลี่ยม หันหน้าออกริมคลองบางลำพูรากฐานของป้อมและกำแพงเป็นฐานแผ่อยู่ต่ำจากระดับผิวดิน2 เมตรนะครับวัดจากด้านเหนือไปทางด้านใต้ กว้าง 45 เมตรสูงจากพื้นดินถึงยอดใบเสมาบนป้อม 10.50 เมตรและสูงจากพื้นป้อมชั้นบนถึงหลังคาหอรบ 18.90 เมตรลักษณะเป็นป้อม3ชั้นมีบันไดขึ้นป้อมจากทางด้านในกำแพง3บันไดมีเชิงเทิน และแผงบังปืนป้อมชั้นล่างแบ่งเป็น2ส่วน นี่เลย ไปเดี๋ยวพาไปเดินดู โอ้ อ๋อไปเดี๋ยวเข้าไปด้านใน อันนี้สวนสาธารณะสันติชัยปราการนะครับ